สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะขณะนี้ค่ะแอนอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะวันที่ 5 เมษายน 2566 ค่ะวันนี้นะคะเราเดินทางมาทำพิธีบวงสรวงพระยอดธงกันจะพาไปชมนะคะพิธีบวงสรวงกันค่ะ
เรียบร้อยนะครับ วันนี้กับพิธีบวงสรวงพระยอดธงอยุธยานะครับ และใครที่อยากเขียนดวงนะครับฝากแผ่นดวงไปนะครับอย่าลืมเขียนชื่อฮะแล้วอาจารย์ไพโรจน์นะครับ จะนำไปอยู่ที่บรรจุ อย่าลืมเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วอาจารย์ไพโรจน์นะครับ แล้วก็ลูกศิษย์นะครับจะนำแผ่นดวงของทุกท่านนะครับบรรจุที่เจดีย์ชเวดากองจำลองนะครับ ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่สำคัญนะครับ ใครนะฮะเขียนชื่อมานะฮะจะได้นี่ครับ พระยอดธงอยุธยาซึ่งบวงสรวงวันนี้รวมถึงน้ำหอมหอมนะด้วยนะครับ 27 เมษายนนะครับ เราจะเดินทางไปที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลครับ
พี่ท่านใดสนใจร่วมบุญนะคะชุดละ 1,999 บาทนะคะสามารถร่วมบุญได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ